เราสลับไปดูที่เชียงใหม่บ้างดีกว่า เพราะว่าเชียงใหม่เองเนี่ยก็ใกล้พม่ามากกว่าเราถูกไหม
ใช่ค่ะ เมื่อวานนี้ภาพคลิปออกมาตามตึกต่างๆตามอาคารคอนโดต่างๆ
อืม
โรงแรมหรูๆเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็มีรอยร้าว รอยแตกเกิดขึ้นนะคะอย่างห้างสรรพสินค้าดังอย่างเมย่าก็วิ่งหนีตายกันจ้าละหวั่นในช่วงที่เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวเลยนะคะ
ใช่ ครับ อืม ครับ
มาอัปเดตตัวเลขหน่อยค่ะ ปภ.เชียงใหม่เขาก็ไปสำรวจนะ เบื้องต้นเนี่ยเขาไปดูอาคารสูงก่อนนะคะ อาคารสูงในพื้นที่
อืม
สี่ แห่งนะคะ มีการตรวจสอบพบความเสียหาย แล้วก็สั่งปิดชั่วคราวไปแล้ว ปภ.เชียงใหม่รายงานค่ะ ผลพวงจากแผ่นดินไหว แปดจุดสอง ที่เกิดขึ้นที่เมียนมานะคะ มีประชาชน ยี่สิบห้า อำเภอรับรู้แรงสั่นสะเทือน ความเสียหายเกิดขึ้นชัดเจนใน เจ็ด อำเภอค่ะ เมืองเชียงใหม่ ดอยเต่า พร้าว หางดง ชัยปราการ แม่แจ่ม สันกำแพง ไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิต เอาเฉพาะแค่ตัวเมืองเชียงใหม่เนี่ยนะคะ มีอาคารสูงได้รับผลกระทบไป สี่ แห่งด้วยกันนะคะ คืออาคาร